สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Stock News Update ในช่วง Pre-Open Report ค่ะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยคุณผู้ชมสามารถรับชมได้ผ่านทาง Facebook Live Fanpage ข่าวหุ้นธุรกิจ ช่องทาง YouTube ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ Pre-Open Report วันนี้คุณผู้ชมพบกับดิฉันภัชชา ภัทรเดชาธรรม เช่นเคยนะคะ เช้าๆแบบนี้เราไปตรวจสอบภาวะการการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศกันค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมาตลาดหุ้นยุโรปมีการปิดปรับตัวลดลงทั้ง สาม ดัชนี เนื่องจากความวิตกเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อ ได้บดบังปัจจัยบวกจากการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจ ที่บ่งชี้ถึงกิจกรรมทางยุโรปนะคะที่เพิ่มขึ้นในเดือนมิถุนายน ขณะที่หุ้นกลุ่มสินค้าหรูหราของฝรั่งเศสร่วงลง หลัง เอช เอส บี ซี ได้แสดงความคิดเห็นเชิงลบเกี่ยวกับภาวะตลาดสินค้าฟุ่มเฟือยทำให้ดัชนี ดัค ตลาดหุ้นเยอรมันปิดปรับตัวลดลง หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดปรับตัวลดลง ศูนย์จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนปิดปรับตัวลดลง ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านตลาดหุ้นนิวยอร์กเมื่อคืนที่ผ่านมาดัชนีหลักทั้งสามดัชนีก็มีการปรับตัวสลับกันทั้งในแดนบวกและแดนลบค่ะ หลังจากสหรัฐได้เปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่ซบเซา ซึ่งรวมถึงยอดขายบ้านใหม่ที่ร่วงลงแต่ระดับต่ำสุดในรอบหนึ่งปีอย่างไรก็ดีทำให้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดปรับตัวลดลงอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดปรับตัวลดลง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนดัชนี NASDAQ ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เนื่องจากได้ปัจจัยหนุนจากแรงซื้อหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี จากภาวะการการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศเดี๋ยวเราไปตรวจสอบทิศทางข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้กันค่ะ เริ่มต้นเช้าวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของความเคลื่อนไหวของทางบริษัท RATCH กรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือว่า RATCH นะคะที่ก็มีการเตรียมเข้าลงทุนโรงไฟฟ้าถ่านหินในประเทศอินโดนีเซียตามพาดหัวข่าวที่ว่า RATCH บุกไฟฟ้าอินโดคาดเพิ่มทุนราคา สามสิบเก้า บาทระดมทุนจากผู้ถือหุ้นเดิมกว่า สามหมื่น ล้านบาท นายกิจจาศรีพัฒางกุระกรรมการผู้จัดการใหญ่ RATCH ได้เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการได้พิจารณาอนุมัติเพิ่มทุนจดทะเบียนบริษัทเป็น ยี่สิบสอง ล้านขออภัยค่ะ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้าน สามแสนเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทโดยการออกหุ้นสามัญใหม่อยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบเก้า ล้าน สองแสนสามหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ หุ้นเพื่อออกและเสนอขายให้แก่ผู้ถือหุ้นเดิมในอัตราส่วนหุ้นสามัญเดิมไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดแปดแปดห้า หุ้นต่อหนึ่งหุ้นสามัญที่ออกใหม่ โดยจะเสนอเข้าที่ประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ซึ่งสำหรับวัตถุประสงค์ของการเพิ่มทุนครั้งนี้เพื่อใช้ลงทุนโครงการทั้งในและต่างประเทศรวมไปถึงลงทุนโรงไฟฟ้าในอินโดนีเซียชำระหนี้ของบริษัทและเป็นค่าใช้จ่ายดำเนินงานทั่วไปรวมถึงเงินทุนหมุนเวียน ส่วนทางด้านบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนาสินได้ระบุว่ากรณี RATCH ได้เข้าซื้อหุ้น สี่สิบห้าจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใน พี ที Python Energy ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินในอินโดนีเซียขนาด สองพันสี่สิบห้า เมกะวัตต์รวมทั้งประกาศเพิ่มทุน เจ็ดร้อยหกสิบเก้า ล้าน สองแสนสามหมื่น หุ้นให้แก่ผู้ถือหุ้นเดิมนั้นมองว่าเป็นปัจจัยเชิงลบระยะสั้นต่อการเพิ่มทุนโดยคาดราคาหุ้น RATCH จะถูกกดดันจากความกังวล dilution effect ที่จะเกิดขึ้นจากการเพิ่มทุนส่วนปัจจัยบวกระยะยาวนั้นจะมาจากการลงทุนในโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ซึ่งยังคงต้องรอความชัดเจนของมูลค่าเงินลงทุนซึ่งเบื้องต้นโรงไฟฟ้าไพทันจะสร้างกำไรได้ประมาณ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทต่อปีและจะรับรู้กำไรได้ทันทีตั้งแต่ไตรมาสสองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป จึงยังคงคำแนะนำซื้อที่ราคาเป้าหมาย หกสิบเจ็ด บาทต่อหุ้นแต่ระยะสั้นแนะนำหลีกเลี่ยงการลงทุนไปก่อนมองระดับราคาที่ปลอดภัยในการเข้าซื้อ สามสิบเก้า บาทต่อหุ้นเพื่อรับอัพไซด์จากการเข้าลงทุนในโรงไฟฟ้าไพทันนั่นเองค่ะ ซึ่งการประกาศเพิ่มทุนครั้งนี้นะคะก็ทำให้วานนี้เนี่ยราคาหุ้นของ RATCH นั้นปรับตัวลงอย่างหนักทีเดียวแล้วค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็คงต้องมาดูกันต่อนะคะว่าแรงเทขายเนี่ยจะสะเด็ดน้ำแล้วหรือยังรวมถึงไปติดตามนะคะดูด้วยว่าเรื่องของการลงทุนครั้งนี้จะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับบริษัทได้มากน้อยเพียงใดนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของกลุ่มหุ้นที่จะได้รับอานิสงส์จากตัวเลขภาคการส่งออกในงวดเดือนพฤษภาคมค่ะที่ก็มีการถูกประเมินนะคะว่าจะมีการปรับตัวสูงขึ้นตามพาดหัวข่าวที่ว่าจับตาส่งออกวันนี้พุ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล็อกเป้า HANA CPF TFG ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่านายเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสได้กล่าวค่ะว่าการประกาศตัวเลขส่งออกของกระทรวงพาณิชย์วันนี้จะส่งผลเชิงบวกต่อหุ้นในกลุ่มส่งออกเบื้องต้นนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้ระบุว่าส่งออกในเดือนพฤษภาคมยังคงขยายตัวต่อเนื่องเป็นตัวเลขสองหลักไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหุ้นกลุ่มส่งออกที่น่าสนใจนะคะก็คือ ซี พี เอฟ และ ที เอฟ จี ขณะที่บริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสได้ประเมินว่าหุ้นที่จะได้รับอานิสงส์เชิงบวกจากเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัวและค่าเงินบาทที่อ่อนค่านั้นได้แก่ HANA เค ซี อี เอส เอ ที เอ เอช เอส ที จี ที เซเป้ ไอ วี แอล เอ็กซ์ โอ พี ที ที จี ซี ส่วนทางด้านบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนาสินระบุว่าหุ้นที่ได้รับประโยชน์จากค่าเงินบาทอ่อนค่าทุกๆหนึ่งบาทกำไรสุทธิจะเพิ่มขึ้น สามถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นบวกต่อกลุ่มเกษตรและอาหารนั่นก็คือ ที ยู ซี พี เอฟ Asian เนอร์ เอ็กซ์ โอ และเซเป้ ส่วนค่าเงินบาทของไทยเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ สามสิบ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ล่าสุดวานนี้นะคะค่าเงินบาทปิดตลาดลงมาอยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทแปดสิบสอง สตางค์หรืออ่อนค่าลงมา หกจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ จากต้นปีนี้ซึ่งถือว่าเป็นการอ่อนค่าลงมามากที่สุดในรอบ สิบสาม เดือนนั่นเองค่ะ เงินบาทที่ยังคงอ่อนค่านะคะรวมถึงตัวเลขส่งออกที่ปรับสูงขึ้นก็น่าจะเป็นสองปัจจัยบวกละค่ะให้กับหุ้นกลุ่มส่งออกได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะคะวันนี้ก็คงต้องมารอลุ้นกันละค่ะคุณผู้ชมว่าหุ้นเหล่านี้นะคะจะมีการตอบรับกับประเด็นนี้มากเพียงใดนั่นเองค่ะ สลับกันไปดูนะคะเรื่องของกรณีผลการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.ค่ะที่วานนี้นะคะแม้ว่าอัตราจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยไว้อยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีการปรับเป้าการเติบโตของเศรษฐกิจลงด้วยตามพาดหัวข่าวที่ว่าธปท.หั่น จี ดี พี เหลือ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จี้รัฐเร่งหาฉีดวัคซีน นายทิตนันท์มลิกมาศเลขานุการคณะกรรมการนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าธปท.ได้เปิดเผยว่าคณะกรรมการมีมติเป็นเอกฉันท์ให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนื่องจากประเมินว่าการระบาดระลอกที่สามของโควิด สิบเก้า ทำให้เศรษฐกิจไทยมีการฟื้นตัวช้าลงและในอนาคตยังมีแนวโน้มเผชิญความเสี่ยงด้านต่ำอย่างมีนัยสำคัญ ส่วนเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มขยายตัว หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากประมาณการเดิมในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาที่ สามเปอร์เซ็นต์ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาดว่าจะอยู่ที่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยปรับลดลงตามแนวโน้มนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ลดลงเหลือ เจ็ดแสน ราย จากประมาณการเดิมอยู่ที่ สาม ล้านราย และอุปสงค์ในประเทศที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดในระลอกที่สาม อย่างไรก็ตามเศรษฐกิจไทยยังคงมีแรงสนับสนุนเพิ่มเติมจากแนวโน้มการใช้จ่ายภาครัฐที่สูงขึ้นจากพรก.กู้เงินล่าสุดและการส่งออกสินค้าที่ขยายตัวดีตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก ซึ่งพระเอกหลักนะคะก็ยังคงเป็นเรื่องของการจัดหาและการกระจายวัคซีนได้อย่างเหมาะสมและทันท่วงทีจึงเห็นควรให้รัฐเร่งจัดหาและกระจายวัคซีนเพื่อควบคุมไม่ให้การระบาดยืดเยื้อควบคู่ไปกับการเร่งผลักดันมาตรการเยียวยาและมาตรการพยุงเศรษฐกิจต่างๆให้เกิดผลเป็นรูปธรรมเพื่อให้เกิดแรงกระตุ้นต่อภาคเศรษฐกิจค่ะ ก็คงต้องตามนั้นละค่ะเรื่องของเศรษฐกิจจะฟื้นตัวได้หรือไม่เนี่ยก็คงอยู่ในเรื่องของการจัดสรรและก็กระจายวัคซีนของทางภาครัฐซึ่งก็ถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายนะคะท่ามกลางการแพร่ระบาดที่ยังคงรุนแรงอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของแนวโน้มผลการดำเนินงานของสองบริษัทสองธุรกิจนั่นก็คือบริษัท PROEN Corp จำกัดมหาชนหรือว่า PROEN และบริษัท เค ดับเบิลยู Metalwork จำกัดมหาชนหรือว่า KWM ซึ่งก็มีการคาดการณ์นะคะว่าปีนี้จะเติบโตอย่างโดดเด่นทีเดียวตามพาดหัวข่าวที่ว่า PROEN จ่อซิวงาน ห้าร้อย ล้าน KWM อัพรายได้ปี หกสี่ โต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นายกิติพันธ์ศรีบัวเอี่ยมประธานเจ้าหน้าที่บริหาร PROEN ได้เปิดเผยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัทยังคงเป้าหมายรายได้จะเติบโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มีรายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งพันห้าล้านห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท ขณะที่กำไรสุทธิจะเติบโตในอัตรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันจากปีก่อนที่มีกำไรสุทธิ ยี่สิบห้าล้านสามแสนบาท ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาบริษัทได้ลงนามในสัญญากับกรมศุลกากรเพื่อรับงานโครงการปรับปรุงประสิทธิภาพระบบเครือข่ายศูนย์คอมพิวเตอร์มูลค่าโครงการ หกสิบเก้าล้านแปดแสนแปดหมื่น บาท โดยจะเริ่มรับรู้รายได้ตั้งแต่ไตรมาส สาม เป็นต้นไปขณะที่ธุรกิจรับเหมาก่อสร้างงานโทรคมนาคมและสาธารณูปโภคพื้นฐานช่วงครึ่งปีหลังนี้บริษัทมีแผนเข้าร่วมประกวดราคางานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่ากฟผ.และการไฟฟ้านครหลวงหรือว่ากฟน.มูลค่างานรวมกว่า ห้าพันสี่ร้อย ล้านบาท โดยคาดว่าจะได้รับงานก่อสร้างเสาส่งไฟฟ้าแรงดันสูงและงานวางสายไฟประมาณ สองร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาท ส่วนทางด้านนางสาวติยาพรวรรณโกสุมกรรมการผู้จัดการ KWM ได้เปิดเผยค่ะว่าบริษัทปรับเพิ่มเป้าหมายรายได้รวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เติบโต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเป้าหมายเดิมคาดว่าโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มีรายได้รวม สามร้อยห้าสิบห้าล้านหกหมื่น บาท และมีกำไรสุทธิ สี่สิบสามล้านสามแสนสองหมื่น บาท โดยมีปัจจัยหลักๆนะคะก็มาจากยอดขายผลิตภัณฑ์ทุกรายการขยายตัวได้ดีมากทั้งโครงผานใบผานใบเกลียวใบดันดินขณะที่บริษัทมั่นใจภาพรวมผลการดำเนินงานไตรมาสสองจะเติบโตได้มากจากไตรมาสแรกจากยอดขายใบผานที่สูงหลังจากที่ภาคเศรษฐกิจการเกษตรนั้นมีการขยายตัวดีอีกทั้งธุรกิจใหม่นะคะก็คือเครื่องสกัดสารแคนนาบิสที่สดใสโดยบริษัทได้มีการวางเป้า สาม ปีค่ะก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะผลิตเครื่องสกัดและส่งมอบแตะอยู่ที่ หกสิบ เครื่องค่ะ ก็ถือว่าเป็นสองหุ้นที่มีแนวโน้มธุรกิจเติบโตอย่างโดดเด่นทีเดียวแล้วค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็คงต้องมาตามกันต่อนะคะ ว่าราคาหุ้นจะเคลื่อนไหวไปในทิศทางใดต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะกับหุ้นของ KWM ค่ะ ที่ยังคงมีการร้อนแรงอย่างต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้อีกหรือไม่ก็คงต้องมาจับตากันดูต่อนั่นเองละค่ะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายข่าวรอบเช้าวันนี้กันนะคะ ด้วยเรื่องของความเคลื่อนไหวของทางบริษัท เอส ที พี แอนด์ ไอ จำกัดมหาชน หรือว่า เอส ที พี ไอ ที่ก็มีการหันมารุกธุรกิจกัญชงด้วยเหมือนกันค่ะ ตามพาดหัวข่าวที่ว่า เอส ที พี ไอ ชาญวีรกูลก็เล่นกัญชงด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวานนี้ราคาหุ้น เอส ที พี ไอ ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยระหว่างวันปรับขึ้นไปสูงสุดแตะอยู่ที่ระดับ สี่บาทแปดสิบหก สตางค์ ก่อนปิดตลาดอยู่ที่ สี่บาทหกสิบ สตางค์ เพิ่มขึ้น สิบสอง สตางค์ หรือราว สองจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย สองร้อยแปดสิบสามล้านเจ็ดแสนสามหมื่น บาท ซึ่งราคาหุ้น เอส ที พี ไอ ที่ปรับขึ้นนั้น เกิดจากการเก็งกำไรรับข่าวการจัดตั้งบริษัทย่อยแห่งใหม่ เพื่อดำเนินธุรกิจกัญชง ขณะที่นางสาวสุภัตรายังตรงผู้จัดการฝ่ายบัญชีและการเงิน เอส ที พี ไอ ได้กล่าวว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทหรือว่าบอร์ด ได้อนุมัติหลักการดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับกัญชง พร้อมทั้งอนุมัติจัดตั้งบริษัทย่อย เพื่อรองรับการดำเนินธุรกิจดังกล่าว ทั้งนี้บริษัทได้จัดตั้งบริษัทย่อยแห่งใหม่ที่บริษัทถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวรายงานด้วยนะคะว่าโครงสร้างผู้ถือหุ้นใหญ่ เอส ที พี ไอ ห้า ลำดับแรกนั้น ประกอบไปด้วยลำดับแรกนะคะก็คือบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเกียรตินาคินภัทรจำกัด ซึ่งรับโอนจากรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล เพื่อจัดการทรัพย์สินของรัฐมนตรี ถือหุ้นจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่น หุ้น คิดเป็น สิบจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ สอง ก็คือบริษัท Best Quality Skill จำกัด ถือหุ้นจำนวน เจ็ดสิบเจ็ดล้านแปดแสนแปดหมื่น หุ้น คิดเป็น สี่จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สาม ก็คือนายยันยงนิติสาโรธถือหุ้นจำนวน หกสิบเจ็ดล้านสี่แสนแปดหมื่น หุ้น คิดเป็น สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ก็คือนายชวลิตลิ่มพาณิชย์ถือหุ้นจำนวน หกสิบสี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่น หุ้น คิดเป็น สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และ ห้า ก็คือนายชวรัตน์ชาญวีรกูล ถือหุ้นจำนวน ห้าสิบหกล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่น หุ้น คิดเป็น สามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็เห็นรายชื่อผู้ถือหุ้นใหญ่ทั้ง ห้า รายนี้แล้ว อยากให้คุณผู้ชมโฟกัสไปที่อันดับหนึ่ง แล้วก็อันดับห้า นะคะ ที่มีชื่อของคนในตระกูลชาญวีรกูล ซึ่งเป็นเจ้าของนโยบายกัญชากัญชงถูกกฎหมายนี่นั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือทิศทางข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้ค่ะ โดยคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการต่อไปได้นะคะ กับรายการข่าวหุ้นเจาะตลาด วันนี้มีสัมภาษณ์พิเศษค่ะ กับคุณจวงจื้อเหยา รองประธานกรรมการบริษัทฮัวฟงรับเบอร์ไทยแลนด์จำกัดมหาชน หรือว่า เอช เอฟ ที ในประเด็นที่ว่า เอช เอฟ ที ปีนี้กำไรนิวไฮได้อย่างไร รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ ติดตามกันได้ทางคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสอง เมกะเฮิรตซ์ รวมถึงข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ได้ค่ะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้านาที สำหรับช่วงนี้ดิฉันและทีมข่าวต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ข่าวหุ้นTVออนไลน์ กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน